สวัสดีครับ สวัสดีเข้าสู่ช่องพังฟ้าใส Family นะครับผม วันนี้มาดูการเดินกินอาหารของแม่ฟ้าใสนะครับผม เราไม่ได้ผูกแม่ฟ้าใสนะครับ ปล่อยให้เดินกินทั้งวันนะครับผม เขาร้อนเขาก็จะเข้าร่มเอง เขาหิวเขาก็จะเดินออกมากินเองครับ เราผูกไว้แต่แค่แม่แสนรักนะครับผม เพราะว่าแม่แสนรักนี่กินอาหารไม่เลือก ผูกไว้ตรงไหนเขาก็กินครับ ส่วนแม่ฟ้าใสนี่ เขาจะกินเลือกครับ เราก็ปล่อยให้เขาเดินหากินกับลูกเขา เขาอยากไปไหนครับ ก็ปล่อยเขาไปเลยครับ พออากาศร้อนๆเขาก็จะเดินมาหลบลมตรงนี้นะครับผม ซึ่งเป็นโรงม้าเก่า แม่แสนรักก็จะถอนหญ้าแถวๆนี้นะครับผม กินทั้งวันเลยครับ ส่วนแม่ฟ้าใสกับน้องรุ่งฟ้าเราก็จะปล่อยให้เขาเดินหากินตามธรรมชาติครับ ซึ่งแถวนี้ก็จะเป็นหญ้าที่เป็นหญ้าเลื้อยนะครับผม เขาก็จะถอนกินดีครับ แล้วก็หญ้าแตกใบใหม่ เขาจะดึงกินดีครับ เมื่อวานก็ไปตัดหญ้ามาให้กินครับ เป็นหญ้าขน มาจากแปลงแพะ ก็ไม่ค่อยกินเท่าไหร่ครับ เราจะปล่อยให้ เขาเดินกินบริเวณแถวนี้นะครับผม กินทั้งกิ่งไม้ ใบไม้แล้วก็ หญ้า เขาจะเดินไปไหนไม่ไกลนะครับ เพราะว่า พอถึงมื้อเที่ยง เขาก็จะวิ่งมา เพื่อจะรอกินผลไม้ครับผม เราให้เขากิน เช้าเที่ยงแล้วก็เย็นนะครับผม พอถึงเวลาปุ๊บเขาก็จะเดินเลี้ยวมา รอนะตรงนี้ครับ ว่าแถวนี้จะให้เขากินประจำครับ บริเวณนี้ ก็ ขอขอบคุณ FC ทุกๆท่านนะครับที่ได้ส่งอาหาร มาให้นะครับผม วันนี้ก็มีพี่ยุ้ย ได้ส่ง กล้วย แอปเปิ้ล แล้วก็มันแก้วมาให้นะครับผม ขอบคุณทุกๆท่านนะครับผมที่เป็นกำลังใจ ส่งแรงใจมาให้กับแม่ฟ้าใสนะครับผม ตอนนี้น้องลุงฟ้าก็กำลังกินนมอยู่ครับ ขอบคุณสำหรับอาหารที่ได้เมื่อส่งมาให้กับ แม่ฟ้าใสได้กินครับผม จะได้มีน้ำนมให้กับน้องลุงฟ้ากินนะครับ ซึ่งน้องลุงฟ้าก็ตอนนี้ก็กินเก่งนะครับหลังจากที่ คุณแม่ป่วยเนี่ยไม่ค่อยได้กินนมเท่าไหร่ครับผม คุณแม่ก็ตอนนี้ก็ต้องการอาหารเป็น2เท่านะครับ เพื่อที่จะบำรุงร่างกายของตัวเองให้ อ้วนท้วนสมบูรณ์เหมือนเดิมแล้วก็เร่งผลิตน้ำนมให้กับ น้องรุ่งฟ้านะครับผม แดดร้อนๆก็เข้ามาพักร่ม ก่อนครับ หลังจากนั้นก็ พอหายร้อนก็จะเดินออกไปหากินหญ้าอีก ก็จะเดินไปหากินหญ้าต่อแล้วนะครับผม เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ถึงเวลา ผลไม้นะครับ ต้องอีกสักพักหนึ่งครับ นี่ครับจะเป็นหญ้าเลื้อยอย่างนี้นะครับผม สำหรับน้องรุ่งฟ้านี่ก็ ปล่อยไม่ได้นะครับผม เราต้องผูกให้ไปกับแม่อย่างนี้ครับ ถ้า ปล่อยก็จะวิ่ง ทำให้แม่ต้องวิ่งตามนะครับผม จะทำให้ไม่ได้กินหญ้า ทั้งคู่เลยนะครับ แต่ถ้าเขาอยู่อย่างนี้เขาจะได้กินหญ้าทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ แม่ก็จะชวนเดินไปหาหญ้า ส่วน ลูกก็จะได้ไปเจอหญ้าที่ ชอบที่กินได้นะครับผม เพราะว่า รุ่งฟ้านี่ ถ้าปล่อยให้เขาวิ่งเขาก็จะได้เขาจะไม่ได้สนใจอาหารนะครับผม ก็จะสนใจแต่เล่นอย่างเดียว พอเขาหิวเขาก็จะมากินนมแม่นะครับ นี่ครับดึงแม่กลับคืนนะครับ อยากจะไป รอกินผลไม้นะครับ น้องรุ่งฟ้าก็รอกำลังใจจาก แม่แม่ FC ทุกท่านนะครับผม ส่งกำลังใจมาช่วยกันน้องรุ่งฟ้าได้นะครับ กับแม่แสนรักแม่ฟ้าใสนะครับผม เนี่ยครับ หญ้าเมื่อก่อนเยอะมากนะครับแถวนี้ แม่แสนรักถอนกินทั้งวันนะครับตรงนี้ ส่วนแม่ฟ้าใสไม่กินครับตรงนี้ ก็จะรอแต่ผลไม้ครับช่วง เกือบเที่ยงใกล้จะถึงเวลามื้อเที่ยงแล้วนะครับผม ครับก็ ขอบคุณสำหรับการติดตามการ รับชม ช่อง YouTube ช่องพังฟ้าใส Family ของเรานะครับผม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ฝากกดติดตาม กดแชร์กดไลค์ กด Subscribe ให้กับพังฟ้าใส Family ของเราด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ